เดินทางโตมาเนี้ยนะเป้าหมายของมือบาตก็ที่เราจะไปยัง n h ง u ใกลเติบเนาะฝายน้าแดงฝนตกแหงในระหว่างการเดินทางกับพวกอุปสรรคยังง่ายเลยฝนตกหนักกระผม ้าสวัสดีสวัสดีพี่น้องอีกเท่านึงเดี๋ยวนี้กัว่าตนกับว่าซีกัเดินทางมาฮอตวานพาด่องหน่อเดี๋ยวนี้กัระหว่างเดินทางกัฝนตกนิหนึ่งกัเป็นการยุ่งยากเนี่จะบ่เป็นยังไงได้กันยาสิผ้าทุกคนที่เขามาเบิ่งนี่กัสิผ้าทัวร์ไปตามแต่ละวานแต่ละวานว่าแต่ละวันนสิเป็นอะไรสิเป็นอะไรกัไปเบิ่งกันเบิ่งเนาะในรอบๆหมู่บ้านเพิ่นกัสิประมาณนี้แหละ ก็ถือว่ากวงเตืเตบอป่วนวันไปถามมึงว่ามันมีจากลังคาเฮือนระวังทางเทิงนี่กับมีอีกสักประมาณสองสามลังเทว่ายังเป็นเมื่อวานเทว่าก็ยังห่างไกลความนานอยู่เนาะห่างไกลตัวเมืองอยู่เนาะแต่ <บา S 1> ว่าก็มีไฟฟ้าบ้านนี้มีไฟฟ้าแม่นยังมีไฟฟ้าใช้แล้วก็มีน้ำสางเอาา้าพาไปเบื้องน้ำสางเนี่เป็นอะไรเพิ่นเห็นอะไรคืออยู่ในเมืองหรือว่าอยู่นั่นเพิ่นจะมีน้ำประปาแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะใช้น้ำสาง น้ำสาลนี่เลิกเติมน้ำสาลเลยคืออะไรนะประมาณข้าวข้าวเม็รลองลองคนแต่คนใส่จริงตัวนี้เพราะว่าเวลาที่ข้าดรูขึ้นมาโดยตรงมันมันหนักแต่คนใส่ตัวนี้มันสเบายเลยลองวิธีการตักขดูคนนีง อัานคือแค่นนมื่อวานนะให้นี่เซมีมี่มนำทางบอ่อเดียวนี่แต่ะละคนกับิได้นามามาตักยิกันได้เป็นชุดมาตักสรงประมาณส่งเท้าหรือส่งแดงเออการเสี่ยงกันได้าการเสี่ยงอาได้ อันนี้ก็เป,เป็นเป็นเนะเาะเหล่าเข่าวหรือว่าเหื่นนี่โอ้ตัวนี้สิเป็นเหล่าเข่าตัวนี้นี่นอันนี้เป็นเหล่าเข่าเด้เลยเหล่าเข่ากับเหื่นนี่เพื่อนสิเฮ็ดแหนก,กันได้ระวังเหื่นนี่สิตังแบบนี้เหล่าเข่าสิตังแบบใกล้ๆหน่อยนึงเวลาเทวา เ็นขาดการไ้ไกลหรือว่าเวลาที่มันมีเมีอนเกิดเหตุขึ้นมาตัวยังไฟใหม่วอไม่ยังไม่ยังขึ้นมานี่อ่าห้มันใหม่นากันเด้ตัวนี้เข่าก็สมมติว่าใหม่เฮือนใหม่ก็ยังเข่ายังเล่าเข่าเนเลยว่าบราิแตงนากันอืมมาทิต่างทางนอกแล้วก็สิตังขึ้นสูงๆนิยนึงยันเวลาที่ว่า ไอ้ใายผลประโยชน์เหกันเลยนี่เป็ดไห่เบ่ไห่นั่นไห้นี่อยู่เลยเป็ดไก่ยอย <c oughs> ู่พร้อมนี่เมื่อวานนี่เพิ่ลการเลี้ยงเบ่ลายได้นี่ <c oughs> เป็นเบ่เป็นเป็ดเป็นไก่แถวนี้กับ่ลการสิเน้นเลี้ยงสัตว์การปลูกฟางเลี้ยงสัตว์แถวนี้นี่ <c oughs> <c oughs> ต้นนี้ก็บสืเป็นอาไาหาคขายเครื่องเบื้องน่ะแต่เพิ่ลบวก คือสิบริเวเปิดเาเห็นมีจีดีอยู่ mm hmm. นี่ก็เป็นต้นไม้ใบหยาผึ่นปลูกไว้กินมากโดยที่บ่ได้ออกตลาดตะดตีนะเอาง่ายๆนี่ที่ว่าเก็ดเองปลูกเองกินเองนี่ก็เป็นมักสวนสวนมักเพ็ดสวนมักเพ็ดเพิ่นโอ้เป็นลายดี น้องเอ้ยเป็นไรดีดินแถววานนอก,กวัาหน้ามันมีพุ่นธรรมศาสตร์โดยที่ว่าด้ใส่ปุ๋ยได้หนี่มหฮ่งนี่ก็จะเป็นต้นมะฮ้งพูมันเป็นรอกแต่ว่เป็นมากบ้านนี่น่าจะมีว่าเฮือนยิงสดใสโสดนี่ที่ว่าความหมายว่ายิงสสดใสโสดนี่นเฮือนตัวนี้เนี่ยต่างเฮือนลังเล่นน้อย ตัวในมูหวานที่ว่ามีกี่คนเป็นผู้หญิงที่โสดไปอยู่หือนดังนั้นมีผู้ชายกี่คนที่โสดอะไปอยู่ฮื่นดังนึงนมูเห็ดเป็ดไก่เพื่อนกันนอนเย็นสบายโดยที่ไปหาก,กินว่าไเว่าง่ายสะพนตกเหมือนกันนอน <laughs> <c oughs> <c oughs> แตละบานก็จะมีโครงการมาสวยเลยหมบานตัวนี้ก็มีโครงการมาสวยตัวถือว่าเจ้า,าน้ามบานคือคือที่เห็นเห็นพันแต่ละบานก็เห็นมีอยู่ตัวหนาแบบนี้นี่ <c oughs> อ๋อสวัสดี <c oughs> โอฝากกันยังเนาะเปลงจากตัดหญ้าบอ เออที่ไทยมันตุนวะเนาะเท็ดไทยมันตุนตัดหยาให้มันตุนวันน,นี้ไปใช้โบได้เนาะพลุตกเนาะอ๋ะอมีนะสนามเตะเตะกระต่อฟอร์มเนาะเ <c oughs> ออน่ะพอถามในเมื่อวานนี่มีจัักกจราคาเฮือนเนาะวันวันสักสองราคาเฮือนเนาะ โอ้อาขอบใจขอบใจไปหาหลอกบางก่อนตอนนี้ก็จะเป็นสนามเตะกะตหมู่บ้านแห่งนี้ซีนาซีเมนซอว้านบ้านพะล่องในเมืองเซปโปนแขวงสวัรณเขตหมู่บ้านแห่งนี้ ห่างจากทางตะเขาว่ามากอะสิประมาณสิบกว่าลักประมาณสิบสิบส,บสองลักครับหอดพี่นี่นการเป็นยู่ของข้าเจ้ากัโอ้เห็ดไหอเห็ดสวนเน้นที่อาซีบลักๆกกะสิเมนโอเฟ่เห็ดไหอเห็ดสวนน่ะนี่ก็เป็นสวนซาดีเพม่อนเห็ดยูาอยู่ตามบ้านตามมันเฮือนเลยตัวน,นี้เพม่อนหัวออมซะมุไห่หมูเข้าไปนอ่ะหมูหรือสัตว์ เลี้ยงเขาไปทําได้เหตุเพอได้าากินช่วงฤดูกพลน,นี่สวัสดีสวัสดีฝ่อเ่าละปักกันอยู่เพื่อนเนาะคนี้เนาะฝนตกเนาะ <c oughs> แค่นี่ก็มีน้ำแคดนี้ก็มีน้ำเซ่อวะส่วนมีแหนี่ยอ๋ออ่น้ำน้ำเล่นน้อยอยู่แคดนี้วะอือก่อนเลหาอยู่หากินเนาะอือเนี่ยวะเออบ่ไรไมีหยางกระเป๋าใส่เสียงใส่ของโอ้มักน้ำเต้าเนาะ ืมหากบก็ตัน้นไ,นไปไ,ไปใช้น้ากินเนาะเวลาไปหาไปสวนเอาน้ำใส่กินเย็นตัวนี้เย็ยนดีเป็นชายแทนกระตุกน้าดื่มได้เนี่ยมักอยู่ <laughs> มีหลายวะนี่อ๋ออืมปลูกเปล่าอะไรจะายเนี่ยว่า,า,าใช้น้ากินเนย็ยน,น,นยม,มันมแมนแมนแมน อืมนี่ก็จะเป็นหินรับเพิ่นนี่เป็นประเภทลงไม้่นก็โอ้เป็นได้จนแล้วไม้ข้าม่นมักสมโอหรือว่ามักพุกมักลำไยแล้วไม้ข้าม่นเป็นได้นี่ นอ้อสิ่งที่เห็นต้นยู่ว่บนี้นี่โนมันเฮือดเป็นเป็นเล่า,ขาเขาเด้ตัวนี้นี่นี่ก็ิเป็นลกไกล่ลกไก่เรียว่าขอกไก่อื้ายเล็กน้อยคือไลยแท่ มันเป็นอะไเรเล็กน้อยคือร้ายแท้เดี๋ยวอยู่เพ<า>ื่อนางนั่นเนดี๋ยวสาวขี้อายเนาะสาวกันเนาะจักโม่อะไรขึ้นไปหาเ<อ>พราะว่าเปรอเราบหมู่บ้านรอบตัวร์หมู่บ้านเลยจะเอนี่ก็จะคือบรรยากาศวานพะลองในเทียบเป็นอากาศที่ที่เป็นชี่เย็นๆนงอิงอิงตามอันนาสภาพอากาศเหมือนพอบอาก็เป็นหมู่บ้านที่ว่ามัานยังเป็นภูผาป,ป่าไม้เลยมันบชี่เย็นๆเนี่ยไก่ ฝนตกแน่อีกอย่างหนึง่งแล้วก็มาม่ววานนี่ก็อบอุ่นไปอย่างหนึง่งเด็กน้อย่อนมาตอนทับบลายอยู่จะได้บอสซีบบอได้ชื่อยังมาพาักมาตอนฝนเขาเขาเขาพักอันนั้นเลยเด้อเขาพักนะฝนตก เล็กน้อยอู้เล็กน้อยอ๋อหาตากฝนไข่เด้อระวังไข่เด้ออันนี้ก็เท็อนเองเลยด้นี่เล็กเราก็เอากระสอบเข้าไปใส่ผนกระนำไปได้เล็กน้อยต้นนี้ก็สเป็นเปย์เนาะเออเห็ดขักเลยพอได้เขียนนะเฮ่เล็กน้อยลูกหลานนอนตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประโยชน์อีดีนี่นี่ก็เป็นเป็นกระเป๋ากระสอบ เตียงนี่ก็จะเป็นวอนน่ะนะเศาห่มเสา,สาเย็นหลังจากไปเวียกไปงานมาเมื่อยเล็ด,ดห่อนพอได้พักผ่อนทางนี่ก็พอได้ตรงน้ำไม่ใช่ไปซอยขากา,า,าทุกอย่างเป็นประโยชน์อีกเห็นไหมอันนี้กับตัวนี้กับเป็นอ่าตัวตรงน้ำเลยนีย่ตัวนี้แม่งเพล่ได้เงินขวเพิ่นก็คือ ไอ้ต้นว่าหันละว่าระว่างเพือนขั้วกับเพื่อนใหญ่นี่เพื่อนใหญ่สิเป็นแบบนี้แหละระว่างเพือนขั้วก็สิเป็นแวบนี่เพื่อนต่างแย่กันเพราะว่าห้องขั้วนี่จูเขต็ดสนบวัฒเฮามันต้องหลาใส่รัวใส่พื้นล้างไฟล้างพื้นหนึ่งเขาหนึ่งน้าให้จูเฮ็ดกินนี่เวลามันมีควันควันนี่มันก็สิระบายออกเพื่อนเฮ็ดปองระบายออกทางนี้บายมันเข่าไปใ้เฮ่นใหญ่เข่าไปในเฮ่นใหญ่นี่มันเอาไงเวลาการเฮายังรับยังนอนอยู่ พ่อว่า่งยิงยู่เขตวันนอนก,ก็น่าเนี่ประมาณสามสี่โมงคนตื่นมาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำละถ้าวคว้นม,มาเขาไปทางในละเวลาที่ว่าคนยังรับยังน,นอนอยู่มัสินอนบัวได้กระเพือเ่อนเรียกว่าต่างแยกแยกห่างห่างจากเขนใหญ่เน่ยนู่นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชาดว่างงานปาปลาตามภาษาท้องถิ่นเฮาเป็นชาดที่ว่า <c oughs> ว่ายตรงน้ำตรงใน,นนี่นนนนนก็จะว่ายตรงน้ำตรงใน,นว่าเฮาเห็ดอยู่เฮ็ด กินประเภททีถวขั้วขวั้วประเทสัตว์ประเภทนั่นเป็นปัตุของอยู่ของกินคร,รับประเภทขั้วขั้วแล้วก็แซ่บไปเขาในห้องขั้วตัวนี้เอาไปแตงอยูนในนี้อันนี้เราเอามาลางมานั่นพอดียนันจากสีบรอนเนาะ <c oughs> <c oughs> เอตัวนี้ว่า่ายายถ้าเอาอันอะประเภทเป็นผักเป็นหยาเป็นนอเป็นนั่นเป็นนี่เอามาลางมาพอกมานั่นน,นี่คือเพื่นเฮ็ดี่ เอามาน่าจะก,ก็เอาทิมปีเลยเคล็ดวันน,วน้องค่ะมันมันสีแบบโมอะไรมีทั้งกระตาขี้เหนียวขี้เหนียวแบบว่านั่นนี่เ th ด้อทิมชะเลยก็ได้มาจะเป็นยางมาซิมีสัตว์มากินหรอกสัตว์เลี้ยงเผืนประเภทเป็นแหวบเป็นงวเป็นข้อยนี่ยเป็นยางนี่ก็สิเป็นขอกแหวนผืนนี่เป็นขอกแหวนได้ตัวน,นี้นี่ยขอกแหวนขอกแพะเลี้ยงไม้ก่ออะไแก้ไขไเวลาที่ว่า ก็เป็นนัวเมดบอเรื่อเป็นยังกะพอดเกียคล้ายได้จับไปขายบางคนกะบฝนซี่ห่วยลงกะเดินทางต่อมาเชขึ้นเมื่อฝากเทิง์นผมละกีบ้างกีบมาเชื่อขึ้นเมื่อแต่ว่าท่านขึ้นเมื่อซ้ัมปอันี้ฝนตกก่อนฝนช่วงนี้มันจะเป็นส่วงเลยส่วงส้วงตกแห้งๆส่วงบางส่วงกัค่อยๆลงยิงตามเลยเนี่ยคือเขาว่าเนอะโอ้ ฝ้าหามฝ้าห้ามฝนห้ามบ่ได <laughs> ้ห้ามใจคนกันยังยากแม่นบ่ <laughs> เอาฝ่ากันย่างขึ้นมาเบิง่งดู้อ๋อฝนเบาอยู่ทางเทิงนี่มันจะมีสองสามลังคาเฮือนก็ขึ้นมาเบิ่งขึ้นท่ออลไรท่อท่อท่อมดวานเลยนะเส้นทางตอนนี้ไปหอดใส่กอดจุดซุ้มละโกูเนาะ ขันทบไปเบึงขวาขันทบไปเบึงซ้ายไปวันนี the ้หอดชุดช well, ุมละโก้เออขันทบไปเบึงซ้ายนี่ก็ออกบันดงตัวนี้ก็นจะออกทางบันดงเพราะว่าทางสุมเฮาเข้ามาทางนี้แล้ววันนี้เชขึ้นนาพากันขึ้นมาเบื้องนาผักทางนี่เบื้องตัวนี้ก็ยังเป็นวันพะล่องพะล่องในคือเก่าเอบเปอบเปอบ ทางอันนี้กัย่างก็ได้ระวังเหมทางดินแดงคือนี่ฝนตกคือนี่โอ้หมื่นหมื่นขึ้นยังนี่มาวังดูเป็นอะไรอึ๊บนี่โอ้หมื่นนิดนิดแล้วบ้งโอ้ยคือมาหยอดแล้วพี่น้องเปลย สบายดีอะเนี่ยโอ้ยูเฮือนเนาะโอ้ยูบังลานเนาะยางกับฝนตกนี่ไปทางใดบ่ได้เนาะอืมน้องอะไรประหลาดมันหมื่นเนาะโอ้ยูยูเฮือนคนเดียววะอืออืออือคนเป็นคนว่าคนเป็นไม่หมา้ลูกลูกลานเด้ลูกลานไปใส่หมดอ๋อเฮือนนั่นนี่ลูกสาววะ อ๋อเพื่อนนี้เพิ่นลูกสาวเพิ่อมอ๋อดยดยคือกันนันแล้วลูกก็คือกันอลูกลานจะคนเนาะมีลูกลานจะคนเนาะลานองลานสองโอ้ลูกจะคนลูกวนีหนลูาแม่นลูกสองลานสองอ๋อโดยวด๋ยโดยด นีฟ้าฟินน้องกัมาเบื้งเพิ่งนี่กะมีลักสองลักขาเฮือนคิดแบบสามสันนกคยยินเุณนแาบสามเราเพิ่งไดากับสอง,สอง,สองอบานตัวน,นี้กับบไรกว้างก็ได้มั่นโดววนวศ <c oughs> สาากว่าลังคาเฮือนนี่แหะ เอาในระวางการเดินทางของวสีกรรมวตนที่มาเยี่ยมชมหมูม่บ้านพะล่องนี่ก็วันพะล่องไนเนาะพะล่องไนบวันพะล่องไน่เมืองสีปโพปนแขงสวรรณเขตแล้วนี่ก็เสด็จผ้ากันน่ะเดินทางต่อไปน่ะเที่ยวชมอีกหมู่บ้านแห่งหนึง่งสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาเบิ่งกก็ขอขอบอกขอบใจอ่ะสบายดี